ล่าสุดในเช็คราคามะนาวไปคุณผู้ชม ซื้อที่ตลาดราคาเท่าไหร่
อืม
มะนาวเนี่ย
บ้างก็ว่าลูกละ7นะ
บ้างลูกละ7ใช่ไหม
อืม
บ้างลูกละ10บ้างตอนนี้ถ้าชั่งเป็นกิโลนี่นะจะทะลุ200อยู่แล้วนะ
โอ้แพงจัง
ลอมล่ออยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ รายวันเลยล่ะขยับปรับกันนะฮะตลาดใหญ่สุดในนครเทศบาลตรัง มะนาวทุกสายพันธุ์ขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่กิโลกรัมละ70ไปจนถึง150ราคาสูงสุดเป็นมะนาวแป้นที่มันหอมๆน้ำเยอะๆนะ
ลูกใหญ่ๆหน่อย
ที่เราก็ใช้ตำส้มตำกันนะมันกลิ่นมันหอมนะฮะ มะนาวแป้นนะอยู่ที่160ต่อกิโลแล้วนะนอกจากนี้ มะนาวที่คั้นเป็นขวดขายราคาก็ขยับขึ้นไปเหมือนกันนี่เห็นไหม แล้วแต่สายพันธุ์ด้วย นะบางสายพันธุ์ในลูกใหญ่มากเลยนะแต่ไม่หอม
ค่ะ อืม
บางสายพันธุ์น้ำเยอะมากแต่เปรี้ยวจี๊ดอ่ะมันไม่เหมือนมะนาวแป้นไง มันเป็นวัตถุดิบหลักอ่ะ ต้มผัดแกงทอดเนาะบางทีบางครั้งในน้ำมะนาวมันพริกน้ำปลานี่เราก็ต้องใช้
ต้องมี ห้ามขาดเลยเนาะ
ห้ามขาดเลยนะแม่ค้าเจ้าของแผงมะนาวบอกว่ามะนาวที่ขายที่นครศรีธรรมราชมีการปรับตัวขึ้นรายวันแนวโน้มจะปรับขึ้นอีกนี่จะไปแตะอยู่200แล้วนะครับ
อืม
เช่นเดียวกับตลาดสินทรัพย์สินพลาซ่าที่สงขลาครับมะนาวแป้นลูกใหญ่เบอร์15 16ตอนนี้ขยับขึ้น10 บาทละต่อลูกหลังจากผลผลิตมันน้อยลงคำสั่งซื้อก็แน่นอนมันมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นโดยเฉพาะสงกรานต์นี่นะ
ค่ะ
หน้าร้อนเนี่ยนะคุณเอ้ยน้ำมะนาวเอ้ยอะไรเอ้ยอย่างเงี้ยมันปรับขึ้นแน่นอนคนก็เลยปรับเปลี่ยนครับไปใช้ส้มจี๊ดแทนได้ไหม ส้มจี๊ด
ได้ไหมพี่มะขามเปียกได้ไหม
มันคนละรสชาติกันนะ
เนาะมันไม่ใช่มะนาวอ่ะ
นั่นน่ะสิ มะขามเปียกมันต้องใส่แกงอะไรเงี้ย
อืม
พอได้อยู่นะฮะแต่มาใส่ส้มตำมันก็ใส่น้ำมะขามเปียกหน่อยนึงแต่มะนาวมันต้องมีอ่ะกลิ่นมันต้องหอมอ่ะ นะที่ตลาดทรัพย์สินพลาซ่าครับนอกจากมะนาวจะปรับขึ้นพริกขี้หนูก็ขึ้นคุณเอ้ย จาก150มาเป็น300แล้วอ่ะ
โอ้โหเท่าตัว
ขึ้นเท่าตัวน่ะ
แพงจังอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับหน้าแล้งหรือเปล่าเนาะ
นะคุณผู้ชมที่ตื่นเช้าเนี่ยมาเม้นเราหน่อยนะข่าวช่อง8ที่กำลังไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้นะครับที่ข่าวช่อง8หรือช่อง8เนี่ยนะลองเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาตอบหน่อยว่ามะนาวหรือว่าพริกที่คุณซื้อเนี่ยราคาเท่าไหร่ต่อกิโลกรัมหรือว่าขายกันยังไงตอนนี้
อืม ค่ะ นะแล้วเป็นเครื่องปรุงหลักของอาหารไทยด้วยนะ
ใช
ทั้งพริ่กทั้งมะนาวเลย
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง